ได้บัดมาเห็นตัวจริงงามกว่าใน YouTube บ่
งามโอ้
งาม
ถือว่างามกว่าอยู่กล้องเนาะอ้าย เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านเนาะมื้อนี้ก็คือ ก็ได้มาหาทางน้องแฮกดี้อีกเนาะ ก็คือได้พา FC มามาเที่ยวมาเยี่ยมยามพี่น้องเลย ก็คืออ้ายเพิ่นก็มาจากลาวแล้วก็อยากไปหาเลาะลิ้นนั่นแหละ คือบ่เสิร์ชก็ได้ มา ทายหรือมาอัปมา สัมภาษณ์น้องเมื่อวานนี้เนาะคือมื้อนี้อ้ายเพิ่นมาก็ได้พาอ้ายเพิ่นมาลิ้นมาเที่ยว มาเยี่ยมยามมาเรื่องเคยหรือว่ามาสร้างความฮักแพงกับน้องแฮกดี้นั่นแหละพี่น้องเนาะ คืออ้ายเพิ่นก็มาแต่ฝั่งไทยพุ่นแหละมามื้อนี้ก็ ก็ได้พาอ้ายเพิ่นมาลิ้น มาเยี่ยมยามถามข่าวทางน้องแฮกดี้เนาะ บ่เสิร์ชก็จะได้พา FC เข้าไปร่วมประสบพร้อมๆกันเนาะถ้าหากว่าการโอ้ลมการสัมภาษณ์ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มาฮอดเรือนฮอดซานเพิ่น เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องพี่น้องก็สิได้พา FC เข้าไปสอบถามพร้อมๆกันเนาะ จ้า
น้องล่ะ
อ่าสบายดีกันเนาะ
ได้ได้สบายด
สบายดี
สีบายด
สบายดี
ี
เนาะ ชื่อว่าในไรเจ้าน่ะ
ชื่อจังใดก็
ชื่อว่าแฮกกี้
แฮกดี้
แม่น ชื่อแฮกกี้
แท็กซี่
แฮกกี้อ๋อ
แม็กกี้
อายุจักปีเนาะ
สิบเก้า
สิบเก้าปี
อ๋อ
โอ้ โดน้องเลย
เก้าปีพี่น้องเอ้ย
สิบเก้าปีเนาะ
ก็ถือว่าเรียนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
อ๋อ แต่ว่ายังบ่ทันไปเรียนต่อ
คิดว่าจะไปเรียนต่อบ่หรือว่าแนวใด
ยังแต่ว่าหาหาเงิน
อ๋อ
หาเงินได้ก็จั่งไปเรียน
อ๋อหาเงินนี่สิไปหาอยู่ไสอยู่ไทยบ่หรือว่าอยู่ลาว
แม่น อยู่ไทย
อยู่ไทย ได้เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังก็บ่
เฮ็ดแล้ว
โอ้เห็นแล้วแล้วได้งานนะ
น้าสาวหาอยู่แต่ก็บ่ทันได้ปานใด
อ๋อ โดยโดยพอดีอ้ายเพิ่นเห็นทางช่อง YouTube แล้วเพิ่นอยากมาหา เพิ่นเพราะว่าเพิ่นได้ข้ามมาเที่ยวมาเด่นเนาะ อ่าเพิ่นได้อยากมาหาอยากมาทำความรู้จักนี่แหละ เลยพาเพิ่นเข้ามา เป็นอะไรบัดมาเห็นตัวจริงงามกว่าใน YouTube บ่
งามโอ้
งาม
ถือว่างามกว่าอยู่กล้องเนาะอ้าย <laughs> ได้ได้ได้
เออมาเห็นตัวจริงในก็งามอยู่เพิ่นว่า ทำความรู้จักเนาะ จุดประสงค์ของอ้ายเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้แม่นว่าที่จู่โจมแบบว่ามาหาดอกเพราะว่าผู้ใดเปิดใจแบบ เพิ่นอยากทำความรู้จักว่าซั่นซะลางเทื่อผ่านไปผ่านมาได้อาจสิได้ลึงเคยกันหน่อยเนาะ จะได้ลึงเคยกันบ่บ่ได้เพราะว่า ช่วงนี้มันยังมีกระแสที่ว่าอัน หนุ่มไทยกับอันสาวลาวมันเจออันท้องปลอมท้องหยังเนาะ
โอ้เจอทองปลอม
แม่
อ่า
แม่นแม่นพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มันมีกระแสอะไรก็เลยแบบว่า
แม่นแม่นแม่น
บางเทื่อบางที่ FC เพิ่นก็อยากให้อ่าผูกมิตรกันไว้นะแบบว่า
โดย
โดย
มันบ่ต้องเอาอันคนคนเดียวมาตัดสินนะนะ
โดยโดย
แม่นแม่น
แม่น
ที่ว่าคนหลายคนก็แน่นอนความคิดมันต้องต่างกันอยู่แล้วเนาะ
โดย
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
คือว่าตอนนี้น่ะยังบ่ได้มีอันชู้มีแฟนเนาะแบบผู้ว่าคนคุยคนหยัง
มีแต่คนคุย
คนคุยน่ะมีอยู่
อืม
แม่น
อืมแต่ว่ายังบ่มีแบบว่าที่ว่าจริงๆจังๆอ๋อ
แม่น
โดย
มีคนคุยธรรมดา
อืม
ผู้ที่จริงใจนี่ก็ยังบ่ทันมี
เป็นผู้สาวมันก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
แม่น
โดยแม่นแหละ
ต้องมีอยู่แล้วพี่น้อง
คันจะว่าบ่มีคนคุยเลยเป็นไปบ่ได้
เป็นเรื่องของธรรมดาเนาะเรื่องนี้เออ
เนาะเนาะ คือน้องแฮงเป็นผู้หน้าตาดีซับเนาะเว้าเฮียง
แม่น
โดย
โอ้ยข้อยว่า เว้าเนาะคนแฮ่งสิบ่ให้เว้าได้เจ้ามาถ่ายลงนี่ก็มีคนขอเพชรขอลายหลายบ่
โอ้หลายอยู่
<laughs> เออ
<laughs> ขอเพชรขอลาหลายอยู่พี่น้องเอ้ย
คนบ่จบบ่งาม
ก็
เอารับไว้
ในการมีคนเข้ามาแล้วบ่ครับอันเพิ่นมาถ่ายเจ้า
มีอยู่
อ๋อเป็นอันหนุ่มทางใดทักเข้ามา
ไทยแหน่แล้วก็ ไสแหน่ก็มี
อ๋อ
อืมไทยแน่ลาวแน่เนาะ
โดย
แม่น
โดยโดยแต่สำหรับ FC ที่ว่ามาเยี่ยมมายามนี่มีแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะแต่ว่ามี
อ่าก็เป็นคนแรกนะที่เข้ามานี่
เป็นอ้าย
โดย
เนาะ
เอ่อทางอ้ายเพิ่นมา
โดยแม่นแหละพี่น้อง
โอ้ไปหาไปก็แม่นคนแรกมาแท้เจ้านี่
ครั้งแรกเนาะอ๋อ มาเนาะอ้ายเพิ่นนี่เนาะ
เออ
โดยโดยโดย
<laughs> อ๋อ
แหกหมาน
ก็ขออนุญาตนำคือทางอ้ายเพิ่นนี่ชื่อไปได้เด้
ชื่อเอก
โอ้เอกเนาะโดยโดยอ้ายเอกพี่น้องเอ้ย
อ้ายเอกเนาะ พี่เอก
โดยโดยที่ว่า
เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นมาแต่ทาง จังหวัดระยองเนี่ยเพิ่นอ่าเว้าภาษาแบบจะเป็นกลางแน่นะ
โอ้
แม่น
โอ
บ่ค่อยแบบเว้าอีสาน
้โดยโดยโดย
โดย
คือหลายๆคนที่เพิ่นมาเนี่ย
โดยโดย
ส่วนหลายสิเป็นคนอีสานนี่เนาะ
โดยโดยแม่นแหละพี่
โดย
แม่น
น้องเอ้ยส่วนหลายเพิ่น
แต่ว่า
เห็นเพิ่นมาเที่ยวเรื่อยก็เป็นคนอีสานเฮานี่แหละเนาะ
โดย
โดย
โดยโดย
และต่อไปมันก็บ่แน่นอนเนาะ
แต่ว่าทางเพิ่นก็
อาจจะได้อันผูกมิตรกับทางนี้อะดีหน่อยอาจต่อไปอาจสิได้เว้าลาวพุ่นแล้ว
อ่า <laughs>
<laughs> แม่นพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่ว่าเพิ่นก็ยังดีเนาะแต่ว่าเพิ่นรู้ภาษาเราเนาะ
โดย
เพิ่นรู้ภาษาเราแล้วฟัง ฟังว่าเว้าก็ยังบ่ ถนัดปานใดว่าซั่นซะเนาะคันคันสิเว้าก็ได้ประมาณนำคำนำใดนะแต่ว่าเรื่องฟังเรื่องรู้ภาษาที่ว่าเพิ่น รู้พอสมควรแล้วเนาะเวลาเราเว้าเราจากันนี่นะ
เป็นได้บ่มีหยังอยากถามน้องเพิ่นบ่ ฮะ
แล้วพูดไม่ออก
เห็นแล้วพูดไม่ออก
ไม่ถามว่า ไม่รู้จะถามอะไร
อ๋อ อ๋อ มันนั่น
เพิ่น
ไม่ในใน YouTube กับตัวจริงมันนี่
โอ้คือ
บ่เหมือนกันบ่
อ๋อ
กันนะ
ในใน YouTube เราผ่าน
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเห็นเห็นแบบเต็ม
โดย
โดยโดยโดย
ถ้าถามก็ถามน้องเพิ่นได้เนาะถามเป็นภาษาไทยก็ได้เพราะว่า
แม่น
น้องมันก็สิฟังออกอยู่เนาะ
ฟังออกนะ
เออฟังออก
ไทยกับลาวนี่แบบว่าเว้ากันใกล้ใกล้เคียงกันนะ
เออใกล้เคียง
แม่น
การพูดการจาแบบตัวหนังสืออะไรเขาก็อ่านออกหมดนะ
อืมแม่น
แม่น
พอไป เขียนตัวอักษรแล้วมันจะบ่อยากบ่อยากถนัดปานใดเนาะ
โดย
ๆแม่น
แต่ภาษาปากเว้านี่ก็สื่อสารกันเข้าใจพี่น้องเอ้ยแต่เรื่องเขียนนี่ก็
เคย เคยเขียนภาษาลาวอยู่แต่สะกดไม่ถูก
อ๋อ
โอ้
เราไม่รู้ตัวไหน
เลยเลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คิดว่ามื้อไรสิกลับเนี่ย คิดว่ามื้อไรสิกลับ กลับไทย
ไม่ แต่ว่าอาจจะอาจจะเป็นพรุ่งนี้
อ๋ออาจจะเป็นพรุ่งนี้
อืม
ทิ้งลูกน้องนานๆไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเละ
อืม
เดี๋ยวน้องๆรักหนีเบิดเนาะ
กลับไปเบิ่งเนาะ เขาได้อันติดต่อมาอยู่บ่คาน
<laughs>
อ่ากลับกลับมาพี่สองสามมื้อ เขาได้ติดต่อมาอยู่ น้องคนงาน
อ๋อ
นายทักมาถามไหม
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ ที่เข้ามาบอกว่ากำลังปูกระเบื้อง
อ๋อ
อืม
ยันว่ามาแต่ลืมว่าลูกน้องยันบ่ได้ทักถาม
แล้วกลับเมื่อไหร่ ถามว่ากลับเมื่อไหร่
<laughs>
<laughs> บ่บอกว่าเออติดใจติดใจสาวลาวแล้วไม่อยากกลับแล้วบ่ได้บอกบ่
อืม
เออทางอ้ายเพิ่นก็บ่มีฮอดอันแนวสิถามทางน้องเนาะ
ไม่รู้จะถามอะไร
คิดว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยตอนนี้ยังชอกหางานอยู่
แม่น ตามบ้านนอกย้านว่าย้านว่าแบบทางเพิ่นเขาได้คนงานแล้วก็เลยว่าเออลองหางานใหม่
อ๋อตอนนั้นน่ะหาแล้ว
อืม
บัตรเจ้ายังบ่ออก
แม่นแต่เขาได้คนงานตอนนั้นถามแล้วเขาได้คนงานแล้ว
อ๋อ เจ้าคิดว่าเจ้าอยากเฮ็ดงานหยังล่ะ
ร้านอาหาร
อืม
แบบเป็นเสิร์ฟ
อ๋อ
หรือเฮ็ดเฮ็ดงานหยังก็ได้นะเนาะ
สาวเสิร์ฟ อืม
ว่าง่ายๆซะเรายังบ่ยังบ่เคยไปจักเทื่อบ่อยู่ไทย
แม่น
โอ
มีแต่แบบไปฮอดเปิดอิหยังแล้วก็กลับมา
้
อืม ไปดินไปเที่ยวนี่เคยไปอยู่เนาะ
ที่นี่เจ้าอั่นอยู่บ้านเจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังอยู่ไส
เรียนจบมาเรียนจบแล้วก็เฮ็ดแถวบ้านนิดหนึ่งแล้วก็กลับมา
อ๋อ โดยหาก็เรียนจบ
แม่นหากก็เฮ็ดจบมเจ็ดซกเรียนปีกายนี่พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็เนาะ
อื ม
คือว่าปีนี้ก็แบบ พักผ่อนนะคือว่าช่วยเวียกพ่อแม่ในเฮือนชาตินี่แหละ
อ๋อ
เออเลย แต่ก็มีแผนจะไปไทยก็
คือสิไปไทยนี่แบบว่าฮอดยามไร่ยามนาเนี่ยได้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่มีแต่จ้างบางเทื่อก็ฝากเงินมาจ้าง
อ๋อคำได้เงินน่ะฝากเงินมาจ้างเอา
อืม
แล้วจะไปทำแถวไหนจังหวัดอะไร
ไม่รู้ว่าแต่ก็แถวขอนแก่นนี่แถวใกล้ใกล้
อืม
ใกล้
อ๋อแถวใกล้ๆ
จั่งมาง่าย
แต่ว่าไปง่ายมาง่ายนี่
เวลาคิดฮอดพ่อแม่เนาะเวลาคิดฮอดพ่อแม่จั่ง
ๆใช่ถ้าว่าไปไกล
มาง่าย
ไปไกลมันก็ว่า ไปกรุงเทพ
อืม
ไกลไหม
แต่ว่ายังบ่เคยไปอันพุ่นน่ะนะตั้งแต่แถวใกล้ตั้งแต่คิดฮอดคิดถึงแค่นี้มันมาง่าย
เออ คือทางนอกมันก็ยังบ่ทันเคยออกจากครอบครัวจักเทื่อเนาะ ก็เป็นครั้งแรกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ได้ไปแบบมีแผนอยากไปหาเงินหาคำทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่าก็เป็นครั้งแรกนั่นแหละที่จะที่จะไปหาเงินจากครอบครัวหั้นนะเนาะ ก็สิไปทางขอนแก่น
อยู่กันจักคนในเรือน
สี่คน
สี่คน อ๋อ
คือน้องเองนี่เป็นลูกผู้ที่เท่าใด
ลูกกก
ลูกกกเลยโอ
ลูกกก้ แต่มีแต่น้องๆเนาะ
อืม
นี่แหละเจ้าไปแล้วก็ แม่เพิ่นก็อยู่กับน้องๆเจ้านี่นะ เอาง่ายๆว่าต้องไปหาเงินเพื่อมาเลี้ยงน้อง อยู่บ้านอยู่เมืองเราก็ได้เลี้ยงครอบครัว ได้หลายอยู่บ่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ก็ได้หลายอยู่ ก็ปันกันได้ห้าสิบสอบ
อ๋อปันกันเฮ็ดกับคนอื่นบ่
เฮ็ดกับแม่ เฮ็ดกับน้าบ่าว
อ๋อแล้วก็ต้องปันให้เพิ่น
ก็ถือว่าเรือนมันก็อยู่ใกล้ทางเนาะอาจจะมีเสียงรถ
แม่น แต่เพิ่นอยู่ใกล้ทาง
แล่นผ่านเสียงเสียงรบกวนแหน่เนาะขอโทษขออภัยนำ
เออ
FC เรา
เส้นทางสิบสามตอนใต้พี่น้องเอ้ยเส้นทาง
แม่น
บ่จักว่าเรือนเพิ่นอยู่นี่เนาะ
เด้อ
ผ่านผ่านมาซื่อเนาะ
ผ่านไปผ่านมาอยู่เด้อบ่ฮู้ว่าผู้
โอ
โดย
สาวงามอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ย
้
ไปหาแต่ทางไกลๆ
โอ้ชันอาจารย์บอยนี่แหวแต่ดนเนาะ
เออ
โอ้
เออ <laughs> เออ
เด้อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้น้องล่ะ
กินแล้ว
กินแล้วได้หยังกินมื้อนี้
อืม
ปิ้งซี้นแห้ง
ปิ้งซี้นแห้ง บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
ว่าสิไปซ้อมฟ้อน
ฮะ
ว่าสิไปซ้อมฟ้อน
อ๋อ
ซ้อมฟ้อน ฟ้อนแบบใดอะ
ฟ้อนแบบ ฟ้อนแบบซ้อมฟ้อนแล้วไปฟ้อนกับฟ้อนอยู่งาน
ไปฟ้อนในงาน
อ๋อ
แม่น
อ๋อ
แบบเป็นอัน อ่าหมอลำเรื่องแบบในอันคือเขาแม่นบ่
บ่ ฟ้อนศิลปะ
อ๋อพรศิลปะหันมือไม้อ่อนนะ
โอ้ศิลปะแบบประกวดแม่นบ่ โอ
โอ้
ถือว่า
้คิดว่าเป็นแดนสองแดนเซอร์ไปนั่น
เออเป็นนักแสดงเซอร์นะเราคิดแบบนั้น
พรแบบในงานวัดงานงาน
บ่
น่าจะประมาณนั้น
อ๋อ
แบบว่าน้องเพิ่นตอนเพิ่นเรียนเนี่ยเพิ่นเป็น
แม่น
แบบเป็น
วรรณคดี
อ๋อ
เฮ็ด
นักแสดงศิลปะ
วรรณคดี
เวียกศิลศิลปวรรณคดีว่าซี่
แม่นบ่
อ๋อ
นะ แต่คือปีนี้น้องเพิ่นจบแล้วก็อาจารย์เพิ่นยังเอาไปสอบนำอยู่แบบซี่นะ
โอ้แบบว่าเป็นคนที่ว่าฟ้อนงามมาหยังแน่นะเนาะถึกหูถึกตาแน่
แม่นแม่น แม่นแม่น เป็นคนมีศิลปะทางด้านนี้นะแบบซี่นะ
โอ้มีความสามารถหลายอย่างเด้นี่เนาะ
อยากเห็นเพิ่นพรไหมเนาะ
พี่น้องเอ้ย <laughs>
มีสองทางอันติดตามทางไหนนี่อันชื่อว่าอยากเห็นน้องไปแสดง
เออ
นั่นนี่
ทางเฟซ
ทางเฟซบ่
อ๋อ ถ่ายไว้บ่
แม่น บัดสิมีพ้อแล้วก็ถ่ายไว้
อ๋อโดยโดยโดย
อ๋อ โดยโดยโดย อ๋อเนาะ
ดีคือกันพี่น้องจะได้มีอ่าวิชาไว้สอนลูกๆหลานๆต่อไปเนาะ
แม่น
เลยอ่ะคือไปสอบนี่จักโมงน้องจึงจะไป
ไปซ้อมประมาณหนึ่งโมงสองโมง
โอ
อืม้
ถือว่าเป็นคาบแรงเนาะ
แม่น
อืมถือว่าได้นัดกันแล้วว่าเสาร์อาทิตย์นี่ก็
แม่น
โอ้หากงานที่จะไปไปฟ้อนไปแสดงนี่มื้อใดซะเนาะ
วันที่สิบแปด
โอ้ไปแสดงอยู่ไส
วัดบ้านศรีบุญเรือง
โอ้ถือว่าวันที่สิบแปดวัดบ้านศรีบุญเรืองเพิ่นมีงาน
แม่น
เพิ่นมีงานบุญเนาะ
เจ้าเตรียมไปถ่าย
โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ก็มี
<laughs> ถือว่าทีมงาน YouTube เฮา
ตอนเช้าก่อน
อืม
ข้อยมาแต่วันที่
แสดง
แม่น
สิบเจ็ดนะอย่ามา
อ๋อดีเนาะ
แม่
เฮ้ยถือว่าไผถ่ายเตรียมเนาะเนาะว่าวันที่สิบแปดพี่น้องมีงาน
<laughs>
ไปถ่ายน้องพรเนาะเลยเลยเนาะ
ชมไปเชียร์เนาะ ไป
ถือว่าไปเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเนาะ
เออเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นก็ได้
เลยพี่น้องเอ้ยคือทีมฟ้อนนี่มีจักคนเถอะเนาะ
ยังบ่รู้ เพราะว่าประมาณมีหกคู่ บางเทื่อก็หลาย เพราะว่าเขาขาดขาด
อืม
บางเทื่อยังบ่แน่นอน
โอ
โอ้แบบว่าอันตอนนี้นั่นค่านั่นนี่แบบว่าเคยไปพ้นนะบ่
้
เคยพ้อ
ถ้าว่าสิไปงานนี่นะ
อ๋อ กำลังซ้อมอยู่ ซ้อมเพลงใหม่ แต่ว่าผ่านมาก็พ้อ
โอ
อื้ ม
ฟ้อนเป็น
โดย
โดยโดย
คือทางอ้ายเพิ่นก็ท่าเบิ่งก่อนว่าจั่งซะอ้ายบ่พาเมื่อก็ย้ายไปหยังท่าเบิ่งอันทางน้องเพิ่นไปแสดงฟ้อนก่อนรำเอิ้นทางนั้นเนาะเอิ้นเพิ่นว่ารำเนาะทางนั้นเนาะ
มันยังหลายวันเกินเนาะ
<laughs>
ปัดวันที่เท่าไหร่มื้อนี้
สิบสาม
สาม
สิบสามอีกห้าวัน
สี่ห้าวันโอ้
สี่ห้าวัน <laughs>
<laughs>
เออ
อีกห้าวันพี่น้องเอ้ยโอ้
เนาะ
ถือว่าได้ไป
งานเฮานี่คือจะได้เห็นอยู่ดอกเพราะมันอยู่ใกล้ๆนี่บ้านหินเพืองเนาะ
แม่น
แม่นพี่น้องเอ้ย
มันเป็นงานแบบงานวัดบ่แบบเพิ่นจัดงานบุญเนี่ย
แม่น
อ๋อบุญกองข้าวมาอย่างนี้บ่
แม่น บุญแบบบุญของเขา
อ๋อ
ตอนศิลปะสวยงาม
แต่คือไปฟ้อนนี่มีการแข่งขันบ่น้องหรือว่าไปประกอบงานซื่อๆบ่คือไปได้
แม่น จะมีโรงเรียน โรงเรียนอื่นเข้ามาฟ้อนอีกก็มี
โอ้
อืม
ถือว่าไปประกอบส่วนให้งานเพิ่น
แม่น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 
แม่น
โอ
ไปประกอบส่วนเนาะ
้ โดยโดยโดย
บ่แม่นการแข่งขัน
คิดว่ามีการแข่งขันชิงรางวัลกันบ่แม่นเนาะอืมโดยโดยพี่น้องเอ้ยถือไปประกอบส่วนให้งานถือว่าให้มีบรรยากาศเนาะ
อ๋อ โดย
โดยพี่น้องเอ้ย
มีสีสัน
แม่นให้มีสีสัน
มื้อนี้บ่ได้ไปดองไปหยังบ่มื้อนี้
มีแต่แม่ไป
อ๋อ เพราะว่าช่วงนี้มีงานบุญงานดองหลายหลายเนาะอ่า
ไงกัน เป็นสาวงามเหมือนเบ้าหมอ
อืม <laughs>
บ่
ทางหนุ่มไทยเราก็เนาะอ่า
<laughs> เลย
ไปไม่เป็น ไปไม่เป็นเลย
<laughs>
เจอสาวเราไปไม่เป็น
ถือว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสดีทางทีมงานเราก็เนาะพาอ้าย
เลย
โดย
เพิ่นมาลึงมาสร้างความลึงเคยกับน้องแฮกแฮก
แม่นมาลึงเคยกัน
โดย
ดี้แฮกกี้เพิ่นเนาะ เลยพี่น้องเอ้ยคือทางอ้ายเพิ่นก็มาเป็นครั้งแรกนั่นแหละเนาะ ก็คืออ้ายเพิ่นมาลิ้นมาเที่ยวนำนี่รู้สึกไปได้เด้น้องแฮกดี้แฮกกี้นี่เนาะ
ก็ดีใจที่เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
โอ
อืมมีแขกมีคนมาเยี่ยมเนาะ
้
เออ
โดย
มีคนมาเยี่ยมมายามดีใจอยู่
เลยเลย
ว่า เราแบบยังบ่เคยมีใครเข้ามาหาเนาะยังบ่เคยมี FC ไทยเข้ามาเยี่ยม ว่าซั่นซะ อันนี้ก็เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามก็ดีใจ คือทางอ้ายนี่ก็มาเห็นทางน้องนี่ก็ เป็นอะไรดีใจอยู่บ่ ฮะ
ก็ดี
<laughs>
เราจะได้มารู้จักกันไง
อ๋อ
เออ
ง่ายๆเป็นเป็นคนที่เว้าบ่ค่อยเก่งไงพี่น้องเอ้ย
โดย
เลยเลยเลย
ไปหาไปเยี่ยมไผก็อยากไปเยี่ยมบัด
เอออยากไปหมดอะ
นั่นได้ว่า
อยากไปหมดอะ
แต่ แต่ว่าพูดไม่ค่อยเก่งเนาะ
แต่ว่า อืม
อืม
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่า
เลยเลยเลย
ให้ทางอ้ายกับน้องเพิ่นคุยกันจักเล็กจักน้อยเนาะแล้วเฮาก็
คอนเทนต์
โดย
สิเดินทางไปหาเยี่ยมผู้ใหม่ต่อ
เลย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 
เจ้า
นี่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะขอบคุณขอบคุณ
เลยเลย
FC ฮักแพงทุกคนแหละทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมกันนะ
เลย เลย
เนาะน้องหลานเนาะ
เลยเลยเลย
เออทุกคน
เนาะขอกล่าวคำสบายด
เลยเจ้าสบายีดี
สบาย ไหม
เจ้าพี่น้องเนาะถือว่าการโอบลมกัน คุย การสัมภาษณ์กับ น้องแฮกดี้หรือว่าทาง อ้ายเพิ่นแหละเนาะคือเพิ่นก็คืออ้ายเอกนั่นแหละคือเพิ่นมาทางฝั่งไทย มาจากพุ่นแหละเพิ่นว่าจังหวัดระยองพี่น้องเนาะก็ได้มาเที่ยวลิ้นมา หาสร้างความลึงเคยกับสาวทางฝั่งลาวเป็นแหละอ้ายเพิ่นก็เนาะ ถือว่ามามื้อนี้ก็เป็นวันที่สอง อ้ายเพิ่นได้มาเที่ยวเนาะก็มาหาเลาะคือทางทีมงานยูทูบเบอร์เราก็ได้พา ทางอ้ายเพิ่นพาไปหาเยี่ยมยามถามข่าวทาง สาวๆที่เปิดใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ได้พาเพิ่นไปไปโอบไปลม หรือว่าไปสร้างความลึงเคยกับหลายๆ ท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ คือมื้อนี้ก็ มีโอกาสดีก็ได้พาอ้ายเพิ่นมา ลิ้นหรือมาเยี่ยมยามมาสร้างความลึงเคยกับน้องแฮกดี้เพิ่นเนาะ ก็คือทางทีมงานเราก็ได้โอ้ได้ลมได้สัมภาษณ์นะครับเนาะแต่ว่า อ้ายเพิ่นก็เป็นคนที่บ่ค่อยปากบ่ค่อยคุยพอปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ถามเพิ่นก็ เว้าๆได้แล้วก็ เว้าบ่ค่อยเก่งปานใดหั้นแหละพี่น้องอ้ายเพิ่นก็เนาะ ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะก็ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมบ่เสือตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขออวยพรใจให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บฉะนั้นบ่เสือขอกล่าวคำว่าสบายดี